ดูจากสภาพศพแล้ว น่าจะเพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นาน มีบาดแผลฉกรรจ์ที่เกิดจากการถูกกระแทกอย่างรุนแรง
นี่การฆาตกรรมชัดๆตาเดียวก็รู้
หัวหน้าครับ แต่ว่า
อืม ไม่ต้อง แค่มองก็รู้แล้วว่านี่คือการฆาตกรรมผู้หมวดโอโบ ไปเรียกผู้ต้องสงสัยที่เราจับกุมตัวมา มาสอบสวนทั้งหมดอยู่นี้
ครับผม
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยพวกคุณสามคนเนี่ยไปอยู่ที่ไหนกันมา
แต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล
เอ้ยเสียงดังว่ะ
พูดดีๆไม่ได้ลุง
ไม่มีปัญหาเหรอ
ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ เราเดินนะครับจะเบาเจ็บเลย
เอ้ยทีหลังอย่าซ่านะเว้ย
ตอนนั้นพวกเธอทำอะไรกันอยู่
พวกหนูอ่านหนังสือกันอยู่ค่ะ
ไม่มีปัญหาเหรอ
เฮ้ยพี่ดูนั่นดิว่าเธอกำลังทะเลาะกับใครอยู่ก็ไม่รู้ อย่าไปมองเขาสิ เดี๋ยวเขาก็ทำเรานะ
เออมองอะไรอ๋อเอ้ย ไอ้น้องโทรศัพท์สวยขอไอ้เด้
เอาคืนมาค่ะโทรศัพท์หนู
นี่ก็แปลว่าพวกเธอเนี่ยมีเรื่องกับคนตายเนี่ย ก่อนที่เกิดเหตุใช่ไหม
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เคย
เอาละไม่มีอะไรแล้วพวกนายออกไปได้ จะเรียกสอบปากคำอีกทีหนึ่ง
วันเกิดเหตุเธอสองคนอยู่ที่ไหน
ผมกับโมนาเพิ่งมาถึงครับ เห็นทั้งหกคนกำลังจับกลุ่มคุยกันครับ
โทรศัพท์แม่มึงซื้อให้ด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรนะพี่จะหาทางกลับรถให้ ลุงคนนั้นน่ะนิสัยแย่มากๆเลยอ่ะ
เขาตบหน้าไทโอด้วย เราต้องเอาโทรศัพท์ไปคืนเขาปั้นให้ได้
แก
เหตุการณ์ก็เป็นแบบนี้นะ
ในที่สุดเราก็ใกล้จะได้รู้ความจริงแล้ว นักสืบโอโบ ไปเรียกผู้ต้องหาทั้งหกคนเข้ามาพร้อมกันเลย
ครับผม
มีพยานยืนยันว่าเห็นพวกเธอทั้งหกคนไปหาผู้ตาย ก่อนผู้ตายจะเสียชีวิต
บาดแผลเนี่ยไม่ได้เกิดจากการถูกทำร้าย แต่ลักษณะของบาดแผลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการตีเพียงครั้งเดียว ไม่มีร่องรอยของการตีซ้ำ มันก็เพียงพอที่ทำให้ผู้ตายตายได้ทันที เพราะฉะนั้น พวกเธอทั้งหกคนต้องมีคนใดคนหนึ่งเป็นคนกระทำ
และเป็นคนที่มีแรงจูงใจในการฆ่ามากที่สุด
คนที่ลงมือเนี่ยเป็นคนที่แรงเยอะที่สุด และตัวใหญ่ที่สุด
พวกเรามาถึงก็เห็นแกตายแล้วนะคะ ที่พวกเราเล่ามาคือความจริงทั้งหมดนะคะ เขาไม่ใช่ฆาตกร
เรื่องแค่นี้ไม่ต้องฆ่ากันหรอกครับ ผมไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวด้วย ผมไม่เกี่ยว
พวกเราไม่ได้ทำอะไรครับ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น ยังไม่มีใครบอกเลยว่าพวกนายเป็นฆาตกร จะร้อนตัวไปทำไม
พวกเธอทั้งหกคนต้องมีคนใดคนหนึ่งเป็นคนกระทำ
พูดดีๆไม่ได้ลุง
ไม่มีปัญหาเหรอ
และเป็นคนที่มีแรงจูงใจในการฆ่ามากที่สุด
<laughs> บิงโก้ นายนั่นแหละคือคนร้ายตัวจริง
บ้าไปแล้ว คิดเองเออเองไปกันใหญ่แล้ว
จับกุมตัวมันเดี๋ยวนี้
ไม่มีใครรอดพ้นความอัจฉริยะของเราไปได้หรอก
เรานี่มันช่างหน้าตาดีแล้วก็ฉลาดเฉลียวจริงๆเลย เยี่ยมจริงๆเลย พ่อแม่ภูมิใจ
เฮ้ย ยังไม่ตาย
ยังไง ยังไง
ยังไม่ตาย
ฮะ ว่ายังไงนะ
ยังไม่ตาย
โอ้ยเจ็บหัวจังเลย หัวจังเลย มายืนทำอะไรกันเยอะแยะ
ยังไม่ตายเหรอคะ
ตายแล้วมองอะไรอ่ะ มองแล้วหัวฟาดพื้น เดี๋ยวที่ไหน
ก็ไม่เห็นหายใจทางจมูกเลยนึกว่าตายไปแล้ว
บัดเว้ย เลยหายใจทางจมูกไม่ได้ หายใจทางปากแทนน่ะ
เอาทุกคนแยกย้ายแยกย้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วพอพอกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
Action
เอาล่ะ เราก็ใกล้ได้รู้ความจริงแล้วไปเรียกนักสืบ
สี่สามสอง Action
เอาล่ะไม่มีอะไรแล้วพวกนายออกไปได้จะเรียกสอบปากคำอีกที
ห้าสี่สามสอง Action
บ้าไปแล้ว คิดเออเองไปอยู่แล้วว่าตบ
จับกุมตัวมันเดี๋ยวนี้ ผมตั้ง
สองจับเลย
อะไรจับไง
สี่สามสอง Action
ตบหน้า
ห้าสี่ห้าสี่สามสอง Action
เฮ้ย เฮ้ย ดูนั่นดิพ่อเทล
Action
ไม่มีใครรอดพ้นความอัจฉริยะของผมไปได้ <laughs> จบใช่ไหมพี่
เอาพูดอะไรก็ได้พูดโมโมไป
ครับ
เอาโมโมอีก
เดี๋ยวไม่ไม่รู้จะโม้อะไรพี่เดี๋ยว
โอ้ เรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยโอ้โหนี่มา Action เรามันสุดยอดจริงๆ
เออ แหม เรานี่มันช่างหน้าตาดีแล้วก็ฉลาดเฉลียวจริงๆเลย เกิดง่าย พ่อแม่ภูมิใจ